สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
เออคือตัวสกัวไม่
โอ้มีใครเป็นบาทเลย
รูปมาจาก
เออ
ในมันกว่า
นี่นี่ไปไปไปเป็นบาทนี่ ถอดรองเท้าลูก
นี่แหละรูปมาจ้าเนาะมันเขาว่าไปเลย
วางเลย
อภิวาทนาสีเลสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ยงเอ้ยไปไหนเฮ้ย แต่เขียวละเหอะละเหอะก็โอ้ยจะไม่จับ
โอ้หมูเด้งไปไปดูคลองแล้วนะฮะหมูเด้ง <laughs> โอ้หมูเด้งถูกแบกไปแล้ว <laughs> หมูเด้งไปถูกแบกไปแล้ว
สวัสดีครับ
อันนนทการมาแล้วนนทการ
บุญใจบาตรกับผมด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้โห ตื่นแต่เช้ามนุษย์ตื่นเช้านะครับ เช้านี้พี่น้องพามาชม ท้องทุ่งนาเมื่อวานเขาเปิดประตูคลองมาแล้วนะฮะ เพราะว่าสงสัยน้ำทางนู้นที่เขา <coughs> ที่เขาต้องการ เพียงพอแล้วเขาก็เลยเปิดประตูให้น้ำไหลไปตามปกติ น้ำไหลไปตามปกติก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะฮะเพราะว่า ฝนก็ได้เหือดแห้งไป นู่นตั้งแต่วันที่สามสิบ สามสิบวันนี้วันที่เก้าแล้วฝนก็ยังไม่เคยมีทีท่าว่าจะมาตก เมื่อวานเมฆมา ครึ้มๆนะฮะ ฝนตกนับสิบเมตรได้ <laughs> จริงๆพี่น้องไม่โกหก ฝนเมฆมามืดครึ้มอยู่แต่ก็ตกปล่อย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 อุตส่าห์เก็บ เสื้อผ้าที่ตากไว้ พึ่งแดดไว้หลบ <laughs> ตกประมาณสิบเมตรนะแล้วก็สลายหายต้อมไปนะพี่น้องนี่แหละพายุใหญ่ <laughs> พายุใหญ่แหมกรมอุตุ คำนวณมาจนเฝ้ารอเฝ้าหวัง <laughs> ว่าจะได้ ปริมาณน้ำมาสู่ท้องทุ่งนาแห่งนี้พี่น้อง ปรากฏว่า ยังมาไม่ถึงต้องรออีกแปดลูกหรือเปล่านะพี่น้อง สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ มานำถ่ายทอดให้พี่น้องได้ดูได้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญกุศลด้วยกันสะสมวันละนิดวันละหน่อยจิตแจ่มใสเป็นสมบัติเป็นบุญเป็นบารมีของพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีครับ